สวัสดีครับผมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล ครับพี่น้องครับ
สวัสดี FC ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็อยู่โรงพยาบาลคือเก่านั่นล่ะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เฮาลงมาข้างล่างเฮาจะไปหยังนะ
ตอนนี้เป็นเวลา5:30เนาะ5 โมงแลง 5 โมงแลง
แม่นค่ะตอนนี้เป็นเวลา5 โมงแลงจะมาหาซื้อกับข้าวกันเลยจ้ะถือโอกาสแบบว่า พาพี่น้องไปรอในเมืองยโส <laughs> โอ้ยโอ้ยว่าพี่น้องไปดอกพาข่อยนี่ดอกไว้พี่น้องเพราะว่าข่อยนอนเฝ้าคนป่วยเบิดมื้อหลายมันก็อยากไปหาย่างเลาะแหน่เนาะพี่น้องบ่แม่นไปเลาะดอกไปซื้อกับข้าวสิไปซื้อกับข้าวแล้วก็สิไปย่างออกกำลังกายอยู่สวนพญาแถนพี่น้องบ่ได้ไปเลาะเด้อพี่น้องแม่นค่ะอย่าดราม่าเด้อพี่น้องเด้อข่อยบ่ได้ไปเลาะเด้เพิ่นสิว่าไปหาเลาะเอาเชื้อโรคมาใส่คนไข้อีกบ่แม่น
อยู่กินข้าวไงกินข้าวไง
<laughs> ข่อยสิไปซื้อกับข้าวพี่น้องไปซื้อกับข้าวมาไว้กินมื้อแลงเพราะว่าตอนนี้ก็5:30แล้ว
จ้า
สิไปซื้อกับข้าวมากินแลงแล้วก็
จ้า
จะไปย่างออกกำลังกายอยู่สวนพญาแถนจักคราวหนึ่ง แบบว่าไปย่อยอาหารนี่พี่น้องกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนหลาย
ไปช่วยบรรยากาศเนาะไทยพี่น้องเบิ่งนำ
มันอ้วนแหมมันสิเฮ็ดเจ้าของอ้วนแต่เดี๋ยวนี้ก็อ้วนคักแล้วบางทีเราบ่นๆอ้วนคักแล้ว
ไผอ้วน
แบบว่ากินแล้วนอนหลายอาหารมันบ่ย่อยพี่น้องก็เลยจะไปย่างเล่นสวนพญาแถนจักรอบสองรอบก็จะ
ก็จะไปถ่ายบรรยากาศถ่ายวิวแถวขีดข้างไงพี่น้องเบิ่งนำเนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่นไปกันเลยจ้า
โอเคครับผม Let's go โอเคพี่น้องตอนนี้เรามาถึงไหนที่รัก
อุ้ยรถให้ ไปเร็วๆมาเร็ว
เมียขอยันรถ ตลาดโต้รุ่งพี่น้องตลาดโต้รุ่งยโสธรครับผม ใช่ไหมจอย
แม่นค่ะแม่นเดี๋ยวไปหารอซื้อแนวกินก่อน
จ้า
มาซื้อหลายมื้อนี้กินหน่อยๆไม่อ้วน
คุณนายตลาดพี่น้องนะฮะคือ เห็นตลาดบ่ได้นะเมียข่อย ได้ไหมครับซื้อแล้วพี่น้องไหนนะซื้อแล้ว อะไรคะ
โอ้โหไปไหนนี่ด้วย
โอ้ยลุยอ๋อบักม่วงนี่ลุยกินได้อยู่ที่ม่วง
บ่ได้
ผู้ใดกินแทน
นี่ดิ
<laughs> ครับผมพี่น้อง
ผู้ชายนี่ดิ
นะครับผม
เป็นเท่าไหร่จ๊ะ
70 บาทนะครับ ไปครับพี่น้องไปไหนต่อ
ไปไหนล่ะ
ไม่เธอจะไปไหนต่อเธอบอก
เรื่องมันมาที่ไหน
ไปมองไหนเลยที่มีมองเสือผาขายเมียเขาวะ
นี่มาอะไรอ่ะ
โอเคครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผมกลับมาถ่ายบรรยากาศในเบื้องนะพี่น้องเนาะบรรยากาศตลาดโต้รุ่งยโสธรครับผมนะเรามีโอกาสได้มาก็มาถ่ายพี่น้องเบื้องยังน้อยนะพี่น้องเนาะ หยอดเหรียญนะจ๊ะ
เพิ่นก็เฮ็ดได้
ไปครับผมไปบิ๊กซีต่อพี่น้อง ใช่ไหม
ปลาหมึกเอาไหม
จะไปไหนนะบิ๊กซีหรืออะไรนะโอ้พูดไปเรื่อยๆลอยๆไปใส่
บ่ไปอันนั้นแหมขิงข่ากับแหม
อ๋อบ่ไปชิงข้างบ่
ไป
เห็นรถปลาหมึกไม่ได้พี่น้องเห็นร้านปลาหมึกไม่ได้นะครับ เป็นหนังสือพี่น้อง ซื้อไผ่จ้า
ไหนเจ้ามันเจ้า
กองแห้ง
เจ้ามากินเนาะ
ซื้อเจ้าวัน ข่อยเอา80ใหม่เลย
มากินข้าวกินแต่ปลาหมึกบ่
มากินปลาหมึกครับพี่น้องปลาหมึกย่างอร่อยมาก ปลาหมึกย่างอร่อยมากฮะ ย่างสดๆเลยพี่น้องย่างสดเลย ปลาหมึกย่างครับปลาหมึกย่าง เล่าอาการนี้เลยเล่าอาการนี้เลยหน่อย
อาการตอนนี้ดีทุกอย่างแล้วค่ะความดันก็ปกติแล้วหัวใจก็เต้นปกติแล้วไข้ก็บ่มีแล้วรอแค่เข้ายาครบประมาณวันที่14 15ก็ได้กลับบ้านแล้วนะคะ
ก็คือตอนนี้ก็คืออยากกลับบ้านมากแล้วว่างั้นเหรอ
คนป่วยอยากกลับบ้านแล้วพี่น้อง
ถ้าบ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลขึ้น
คันแม่นบ้านอยู่ใกล้โรงพยาบาลนี่
เที่ยวมาเขายาวป่ะ
ย่านไปนอนเรือนแล้วก็มาเข้ายายามมื้อเช้าเพราะว่าเพิ่นเข้ายาแค่เทื่อเดียวแค่ตอนเช้า6 โมงเช้า เทื่อเดียวนะคะวันละ1 ครั้ง
โอเคครับผม
เพราะว่าจะหายแล้วนะคะเขาก็ได้เข้าดูคือตะกี้
จ้า จ้า ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้หนีจาก ตลาดโต้รุ่งนะครับ
บรรยากาศโต้รุ่งไปตั้งยางอยู่ได้สุดถึงเนาะ
ของสะอาดอยู่นะสะอาดอยู่คนเยอะอยู่ตลาดเย็นลองตลาดเย็น ในตัวเมืองยโสธรนะครับผม
จนค่ำพี่น้อง
มาถึงแล้วนะฮะ
จะไปไสเนี่ยมาสิพามาชมบรรยากาศแบบว่าแดดร้อนๆจังซี่แหมจนว่าแดดเบิดแหม
เอาอ่อนไปสินะอ่อนจนบ่มีเสียงเลย
อ่อนโพดแล้วอ่อนโพดจนแดดเบิดว่าสิไปสวนพญาแถน มันหลายหม้องแรงมันไปซื้อกับข้าวก็ค่ำแล้วบ่ได้ไปก็เลยมานี่แทนอันนี้เขาเจ้าว่าอิหยังสวนสาธารณะ
เฉลิมพระเกียรติ
เฉลิมพระเกียรติก็คือขิงข่ากันล่ะพี่น้องว่าง่ายๆคือ
จ้า เสียงกัน
<laughs> อิหยังก็คือ คางคกคางคก
พญาคันคากพญาคันคาก
พญาคันคากพี่น้องพญาคันคาก
จ้า
แต่มาแบบแดดนอนมันจะงามอยู่เดะแต่ว่านี่มันแดดเบิดแล้วเอาไปทางนี้ก่อนนะ
สิมืดนะ นี่ก็งามอยู่นี่ก็ได้อันนี้พญานาคนะ
โอ้พี่ๆๆ
ยโสธรพี่น้องยโสธร สำหรับใครที่จากบ้านไปไกลแล้วใครคิดถึงยโสก็ฝากคลิปนี้นะครับผม ฝากคลิปนี้นะ โอ้
สวยโอ๊ยแบบว่า
สวยเนาะ
มาออกกำลังกายแล้วก็มานั่งเอาบรรยากาศจั่งซี้ได้อยู่เดะพี่น้องได้อยู่ได้อยู่
ได้ยัง
ได้ฟีลดี
โอ้ได้เลยได้เลย <laughs> จะได้ยังเว้ย
ได้ฟีลได้ฟีล
โอเคครับผม
ไว้ข้างล่างก็ได้ตั่วเนาะ
มาหลังมา อ๋อบ่ นี่ลงไปกันบ่ พี่ข้างหลังพี่ มาหลังมาถ้าเบิ่งบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศตอนเย็น บรรยากาศตอนเย็นครับ <coughs> บรรยากาศสวนพญาแถนตอนเย็นนะครับผม พญาแถนเป็นหลังพญาแถน นะครับเป็นที่ออกกำลังกายนะครับพี่น้องเป็นที่ออกกำลังกาย เป็นที่มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับผม ชมวิวบรรยากาศสวยๆนะฮะ ชมวิวบรรยากาศสวยๆพี่น้อง
มีนางรำด้วยนะคะ เป็นอัน วิถีอิหยังก่อนเขาเจ้าว่าหยัง
ชาวอีสานบ้านเฮานี่แหละชาวยโสธร
เออแม่น
ล่ำขอฝน
เป็นประเพณีของยโสธรเนาะ
ยโสธรเฮา แห่บั้งไฟนะล่ำแห่บั้งไฟเนาะ
แม่นค่ะ ประเพณีของยโสธรเนาะพี่น้องเนาะ
ห่อหยังห่อแห้งจอย
งามอยู่เดะ
ฮะ
งาม
นี่ก็เป็นพญาคากพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่เลยใกล้ๆ ไปเบื้องหน้าไปน้องไป จะข้างละ ให้เบื้องหน้า พญาคันคากนะครับ อันนี้พญายังนี่ นั่งพญาผมขาววะ
ประมาณแบบว่าอากาศแบบจั่งใดล่ะแบบตะเว็นกำลังตกดินจั่งซี้ก็สิงามไปอีกจั่งหนึ่ง มื้อนี้เราออกมาค่ำเดี๋ยวมื้อหน้าเราสิพามาแบบว่ายังตะเว็นยังบ่ตกดินเนาะแบบว่าตะเว็นกำลังตกดินจั่งซี้นะมันจะได้ฟีลอีกฟีลหนึ่งเด้พี่น้อง
ตอนนี้ก็เลยฟิวอยู่นี่นะหนึ่งอยู่
เดี๋ยว มื้อหน้าสิพามาใหม่มาไลฟ์สดให้เบิ่งแบบ
อะไรนะ
เต็มๆเลยจั่งซี้แหม อาคารพิพิธภัณฑ์พญาคันคากพี่น้องเบิ่งกลางคืนแฮ่งงาม
ตัวใหญ่เลยนะ อันนี้ก็คือบริเวณยโสธรนะครับแม่น้ำเนาะ
แม่นค่ะตอนน้ำท่วมอะบ่แม่นท่วมจนฮอดพู้นบ่
น่าจะท่วมหมดคุณละซึ่ง
ท่วมจนฮอดแบบว่าอั่นพญาคันคากสิโตนน้ำจั่งซี้แหม
ประมาณนั้นนะครับ
ท่วมตอนน้ำท่วมมันท่วมขึ้นไปเลิกแรงอีหลีพี่น้อง นี่เนาะค่ะเนาะ
นะบรรยากาศ
คนยโสเพิ่นก็จะผู้ใดอยู่ในเมืองมันก็จะแบบว่ายามมื้อแลงมันก็จะมาแล่นออกกำลังกายแล้วก็มานั่งเล่นชมบรรยากาศจั่งซี้แหมพี่น้อง
ครับ
ก็ได้ฟีลอีกไปอีกแบบหนึ่ง ก็ ในเมืองเพิ่นก็มีฟีลแบบว่ามานั่งชมบรรยากาศอยู่บ่แม่นว่ามีแต่อยู่บ้านนอกเราเนาะอยู่บ้านนอกเราก็มีมันก็ฟีลคนละฟีล
จ้า จ้า
ก็สวยอยู่นะ
สวยนะผมนะ พญานาคก็สวยนะครับ
สวยอยู่นะคะ
โอเคครับผม เนาะเราจะไงต่อเนี่ยเรากลับใช่ไหม
แต่กลับแล้วค่ะค่ำแล้ว <laughs> ก็จะไปหาคนป่วยแล้วนะคะ
โอเค <laughs> ลาไปน้องซะ โอเค
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนล แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ดเยาว์แฟนเพจด้วยพี่น้องมี2เพจด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้พามาชมบรรยากาศ เมืองยโสแต่ว่ามันค่ำแล้วเดี๋ยวมื้อสิพามาไลฟ์มื้อหน้าสิพามาไลฟ์สดให้เบิ่งอีก
จ้า โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมบ๊ายบายเจอกันพี่น้อง